นี่คือห้องผลิตทุเรียนกวน เป็นห้องที่สะอาดและเป็นห้องระบบปิด ทำไมจึงต้องเป็นห้องระบบปิด เพื่อที่ว่าไม่ให้สิ่งแวดล้อมภายนอกเข้ามาค่ะ ก่อนที่เราจะลงกระทะ โอ้โห จะบอกว่ากลิ่นทุเรียนหอมมาก เนื้อทุเรียนเน้นๆ ไม่ผสมแป้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก่อนที่เราจะกวน เราจะต้องพักเนื้อทุเรียนประมาณหนึ่งวัน เพื่อให้ง่ายในกระบวนการผลิต ขั้นตอนต่อไปสำคัญมากๆ ก่อนที่เราจะจุดไฟกระทะ เราจะมีการเทสชิมทุเรียนว่ามีติดเปรี้ยวหรือเปล่า อืม ทุเรียนมีความหวานละมุน ซึ่งเหมาะแก่การทำทุเรียนกวนมากค่ะ เนื้อทุเรียนที่เราใช้จะต้องมีการวัดค่าบริก บริกที่จะใช้จะต้องอยู่ที่ปริมาณประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ซึ่งเป็นปริมาณที่สูงมาก ฉะนั้นเนื้อทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านจึงเหมาะมากแก่การผลิตทุเรียนกวน เพราะมีความหวานละมุน ต่อไปเป็นการจุดไฟกระทะ ขั้นตอนนี้จะให้ผู้เชี่ยวชาญใช้ไฟอ่อนๆ จะไม่เร่งไฟ เพราะถ้าเกิดว่าเราเร่งไฟ จะทำให้เนื้อทุเรียนของเราไหม้ เราจะใช้น้ำตาลทรายน้อยมาก เพื่อใช้ในการถนอมอาหารเท่านั้น ขั้นตอนนี้เราจะไม่เทเป็นกอง เราจะค่อยๆเทเพื่อป้องกันการเกิดการไหม้ของน้ำตาล ใช้เวลากวนประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ซึ่งเป็นเวลาที่นานมากๆ เพื่อที่เราจะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าค่ะ ทุเรียนกวนของเราจะใช้ส่วนผสมแค่สองอย่าง คือเนื้อทุเรียนและน้ำตาลทรายเท่านั้น ขอย้ำอีกครั้ง ทุเรียนของเราไม่มีแป้ง ไม่มีสารกันบูด และไม่มีสารเจือปรับปรุงสี